มาดูวิธีการแกะตัวสายไฟสำหรับร้อยท่อนะครับ มันจะมาเป็นม้วนๆแบบนี้นะ เราจะแกะจากบริเวณด้านในนะครับ ตรงนี้นะ เราจะดูนะครับปลายสายเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยให้เอาจริงๆเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้าจะใช้คัตเตอร์ เพราะว่าต้องอย่าให้ปลายคัตเตอร์เนี่ยไปโดนตัวสายไฟนะ ตอนตัดนะครับ ค่อยๆกรีดนะ ต้องระวังนะครับ อย่าให้ไปโดนสายไฟนะ ต้องระวังเลยครับตรงนี้ นี่ค่อยๆกรีดตรงนี้ จนมันครบหนึ่งรอบนะครับ ตัวนี้มันจะสามารถนะครับทำให้เราเนี่ย ดึงสายไฟออกมาใช้งานได้นี่ แล้วสายไฟจะไม่ยุ่งไม่พันกันนะเนี่ยครับทำแบบนี้นะหนึ่งอัน ค่อยๆกรีดนะค่อยๆกรีด รอบแรกนะครับ อย่างเงี้ยเนี่ยหรือดึงก็ได้นะครับ ดึงอย่างนี้ก็ได้ ให้มันขาดไปรอบนึงก่อนนี่ครับ นี่ ทีนี้เราก็จะได้ละสองสายเวลาใช้งานเราก็เอามารวมกันแบบนี้แล้วค่อยๆดึงเห็นไหม มันจะค่อยๆออกมานะครับ โอเคนะครับ วิธีการแกะตัวสายไฟนะครับง่ายๆแบบนี้เลยเผื่อท่านใดจะ แกะสายไฟเดินสายไฟด้วยตัวเองนะครับ ก็ลองดู เป็นแนวทางได้นะ